วันนี้นะคะ เราจะมาทอดปลาทูเค็ม แต่ไม่เค็ม ก็มีปลาทูเค็มนะคะหนึ่งถุง หอมแดง มะนาว และพริก ที่ขาดไม่ได้เลยคือ ไข่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ เริ่มจากการนำน้ำนะคะ แล้วนำเกลือโรยลงไปค่ะ คนเกลือนะคะให้มันละลายนะคะเพื่อนๆ นำปลาทูเค็ม ที่เราซื้อมานะคะ แช่ไว้ สิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ เพื่อลดความเค็มนะคะ แล้วก็ไม่ให้กลิ่นคาวด้วย ในขณะที่เรารอแช่ปลาทูเค็มนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาหั่นพริกแล้วก็มะนาวนะคะ โดยการที่เอาพริกแช่ไปในมะนาวนะคะเพื่อนๆ หั่นพริกและมะนาวแช่ไว้แบบนี้นะคะ หอมแดงเตรียมพร้อมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทอดปลานะคะ เรามีเคล็ดลับมาบอกค่ะ เราจะนำปลาทูเค็มขึ้นมาสะเด็ดน้ำนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราจะนำปลาทูเค็มขึ้นมาสะเด็ดน้ำก่อนที่เราจะทอดนะคะ นี่ค่ะ เอามาพักไว้ก่อนเนาะ เราจะใช้ไข่ในการคลุกปลานะคะ ก่อนนำไปทอด แต่เราจะไม่ใช้ไข่แดงนะคะเพื่อนๆ ไข่แดงเราจะตักออกนะคะ เราจะเหลือไว้แต่ไข่ขาวค่ะ เราจะนำปลามาคลุกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราจะมาชุบไข่ขาวแบบนี้ วิธีการชุบไข่ขาวคือเราจะทอดให้เหลือง ท้องก็จะไม่แตกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เนื้อปลาก็จะไม่แตกด้วย นี่เป็นเคล็ดลับค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราจะทอดปลาทูเค็มสักสองตัวก่อนนะคะ ทอดให้เหลืองนะคะ อย่าเพิ่งกลับปลานะคะ เดี๋ยวท้องปลาจะแตกค่ะ ปลาทูเค็มเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เราก็เลยพลิกกลับด้านนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือน้ำนะคะที่จะราด ปลาทูเค็มนะคะเพื่อนๆ ปลาทูเค็มได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำหอมโรยนะคะ เรานำหอมโรยเรียบร้อยแล้วก็นำพริกค่ะเพื่อนๆ พริกที่เราแช่กับน้ำมะนาวเมื่อสักครู่นะคะ นี่ค่ะ ราดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ปลาทูเค็มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ